ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel สถานธรรมบ้านต้นไม้ ป่าเห็ดธรรมชาติ วันนี้มาหาเห็ดกันนะจ๊ะ ป่านี้นะคะเป็นต้นสักและต้นตะเคียน มีกอไผ่ด้วย ลงหัวเชื้อเห็ดป่านานาชนิดไว้แล้ว แต่รอผลปีหน้า ในช่วงนี้เราก็หาเห็ดที่มันเกิดเอง กินไปก่อน ก็จะเป็นพวกเห็ดละโงก เห็ดถ่าน แต่ช่วงนี้จะมีแต่เห็ดถ่านนะคะ วิธีการหาเห็ดเนี่ย มองด้วยสายตาจะมองไม่เห็นนะคะ เราต้องใช้ไม้เขี่ยหา ไม่งั้นก็จะไม่เจอเลย เพราะสีของเห็ดถ่านก็สมชื่อ มันก็ดำเหมือนถ่าน ถ้าดอกเกิดใหม่ก็จะขาว อ๋อ เจอแล้วค่ะ นี่ไง นี่คือเห็ดถ่าน มันจะอยู่ใต้ใบไม้นะคะ ถ้าเราไม่ใช้ไม้เขี่ยก็จะไม่เจอ อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง เนี่ย มันดำมาก จนมองไม่เห็น นี่ ดอกใหญ่ซะด้วย เล็บดำหมดแล้วค่ะ วันนี้เล่นดิน ขุดดิน ถ้าโดนน้ำก็จะดำปี๋เลยนะคะ นี่ไง ได้เพื่อน ได้หมู่เยอะแล้ว นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวจะหาอีกสักพักหนึ่งก็จะเอาไปล้าง อู้ ยิ่งล้างยิ่งดำ น้ำนี่ดำมะเมื่อมเลย ดำปี๋ เดี๋ยวหาต่อสักครู่นะคะ วันนี้วันพระทานข้าวมื้อเดียว เดี๋ยวได้เห็ดก็จะเอาไปล้าง แล้วก็ลวกใส่ตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้ค่อยทำกับข้าวกัน ป่านี้ไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นทั้งวัน ทำงานได้ทั้งวันจนค่ำก็ไม่ร้อน อีก 2 ปีคาดว่าจะเปิดสถานธรรมได้นะคะ ช่วงนี้เตรียมงานไปก่อน เตรียมจัดพื้นที่ให้สวยงาม ให้ร่มรื่น เดี๋ยวกลับมาอีกครั้ง เพื่อเปิดเป็นสถานธรรมบ้านต้นไม้ ป่าเห็ดธรรมชาติ อาจจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบาย เห็ดถ่านถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าใบไม้มันปิดอยู่ เจออีกแล้วเห็ดถ่าน เห็ดถ่านเจออีกแล้ว ล้อมรั้วสวนเสร็จแล้วไม่มีไก่มาเขี่ย เก็บเห็ดทุกวันค่ะ นี่ไง นี่ไง เจออีกแล้วเห็ดถ่านดอกนี้ยังอายุอ่อนๆยังขาวอยู่ยังไม่ขึ้นดำ เดี๋ยวถ้าเอาไปล้างสักพักก็จะดำ เดี๋ยวเก็บต่ออีกสักพักนะจ๊ะ เดินไปเดินมาก็เจอที่เดิมๆ พบกันอีกครั้งนะคะ เก็บเห็ดแล้วก็มาล้างเห็ดกัน เห็ดถ่านจะเปื้อนดินแล้วก็ใบไม้แห้งนะคะ เราก็ขูดส่วนที่เป็นดินออก เบาๆมือนะคะ ขูดดินขูดใบไม้ออก ต้องล้างหลายๆน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปทำกับข้าวมันจะแย่ๆ ภาษาอีสานก็เอิ้นว่ามันสิแหย่แขว แกงบ่แซ่บ ตรงโคนตรงนี้ก็ตัดแล้วก็เอาไปขยี้ขยี้ใส่โคนต้นไม้ที่เราลงเชื้อเห็ดไว้นะคะ ไม่ทิ้งนะจ๊ะ อันนี้คือรอบแรกของการทำความสะอาดปัดดินและใบไม้แห้งออก ตัดโคนที่เห็นสีดำนี่คือเป็นเนื้อของเห็ดนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเห็ดเน่านะคะ เห็ดมันเป็นสีดำเพราะมันชื่อว่าเห็ดถ่าน เห็ดถ่านพี่น้องดำคือถ่านสมซื่อเพิ่นนั่นล่ะ เขี่ยดินออก ฟังเพลงธรรมะสักเพลงดีกว่านะคะ ที่นี่จะเปิดเป็นสถานธรรมก็ จริงๆก็สายหลวงปู่ดูหลวงตาม้าแล้วก็สวดมนต์พระมหาจักรพรรดิแล้วก็ฟังเพลงธรรมะฟังหลวงตาสนทนาธรรม จิตอยู่กับพระจ้ะจะได้ไม่วอกแวก เมื่อนำเห็ดถ่านที่ ตัดโคนรากที่ติดดินทิ้งไปนะคะแล้วก็เขี่ยเศษใบไม้ออกเสร็จแล้วก็แช่ไว้ในน้ำสักพัก ดินจะเริ่มละลายหลุดออกจาก ตัวเห็ดเราก็ใช้สกอตไบรท์ในการขัดเศษดินที่ยังไม่ออก ให้หลุดออกไปนะคะ ฟองน้ำล้างจานสกอตไบรท์นี่แหละค่ะช่วยขัด ก็ใช้เวลาสักหน่อยกว่าจะประกอบเป็นเมนูหนึ่งได้ก็ใช้เวลาสักนิดนึง
ลูกนั้นเหมือนเรือลำหนึ่งน้อยที่ลอยมา
ฟังเพลงไปด้วยนะจ๊ะเพลง
คลื่นกรรมได้พัดพา
ธรรมะหลวงตาม้า
จนไม่รู้ทิศใด เหมือนนกที่บินไปกลางฝนอันโปรยปลาย ร่มไม้ให้พักกายลูกไม่มี
ล้างเห็ดขั้นตอนที่3นะคะ โดยการใช้ เปิดก๊อกน้ำให้น้ำไหลผ่าน เศษดินจะได้ออกหมด ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เห็ดถ่านที่ล้างไว้แล้วลงไป ต้มให้สุก ทิ้งไว้ให้เย็นก็เก็บเข้าตู้เย็นนะคะ ถ้าจะทำแกงหรือทำซุปหรือเมนูไหน ก็ตักออกมาทำได้นะคะ นี่คือการต้มให้สุกเท่านั้น ยังไม่ได้ปรุง กดให้เขาจมน้ำหน่อย ต้มอีก 10 นาทีก็สุกค่ะ อยากทำเมนูไหนก็ตามใจเลย เฮ็ดได้แซ่บทุกเมนู ต้มเห็ดให้เดือดให้สุกนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นค่อยแพ็คเข้าตู้ ก็จะได้เมนูอันอร็ดอร่อย ตามใจของท่าน มักเมนูใด ใส่เข้าไปโลด
เมนูจากเห็ดป่าทำได้หลายเมนูนะคะ ท่านใดที่ทำเมนูได้นอกเหนือจากภาพที่เห็น ลองส่งเข้ามาอวดกันดูนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามพบกับคลิปถัดไปของช่องได้เร็วๆนี้ สานฝันให้เป็นจริงนะจ๊ะ ปลูกป่าเห็ดไว้ในบ้าน ทำบ้านให้เป็นป่า สร้างป่าไว้ในบ้าน เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย